And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ eFootball 2026 หรือว่าเวอร์ชัน 5.0.0 นะครับที่กำหนดแผนอัปเดตจะเป็นวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับก็คือกลางเดือนหน้านะครับผมอัปเดตน่าจะประมาณ 2-3 วันนะครับเราพูดถึงเรื่องของการอัปเดตมาหลายมุมมองแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่เป็นทางการว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ฟังก์ชันอะไรใหม่อะไรจะอยู่อะไรจะไปต่ออะไรจะไปนะครับผมอันนั้นพูดไปเยอะแล้วนะครับคลิปนี้มาพูดถึงประเด็นสำคัญนะครับผมก็คือ System Requirement นะครับหรือว่าสเปคขั้นต่ำของ eFootball 2026 ครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในบางแพลตฟอร์มด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง Console PC และ Mobile นะครับไปดูกันครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม eFootball 2025 ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการแพลตฟอร์มดังนี้นะครับผม PS5 PS4 Xbox One Xbox XS Steam Windows iOS และ Android นะครับถ้าไม่มีประกาศเปลี่ยนแปลงก็คือ Console นะครับวันนี้มีประกาศเพิ่มเติมของ iOS ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปไปทีละอันละกันนะครับผมคอนโซลไม่มีเปลี่ยนแปลงนะส่วน Steam นะครับผม Steam กับ Windows เนี่ยก็คืออันเดียวกันนะครับ Steam ก็คือโหลดผ่านแอป Steam นะฮะ Windows ก็คือโหลดผ่านแอป Windows เลยนะครับถ้าเป็น Windows เนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องนี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วไปแล้วนะครับเพราะว่าประกาศออกมาประมาณเดือนที่แล้วนะครับเนื่องจากว่า Microsoft เนี่ยครับผมเขาก็จะหยุด support Windows 10 นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับอันนี้เรา recap กันอีกทีนึงนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดือนตุลาคมเนี่ย Microsoft จะไม่ได้ support Windows 10 แล้วนะครับผมทำให้เกมที่อยู่บน Windows 10 หลายๆเกมนะครับก็อาจจะไม่ให้บริการต่อไปด้วยนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ eFootball ครับ Windows 10 เนี่ยอยู่คู่บุญบารมีมากับเกม eFootball มาสักพักใหญ่แล้วนะครับผมตั้งแต่ภาค PES แล้วนะจากเดิมนะครับผมนี่ฮะ Windows 10 Support นะครับผมเปลี่ยนแปลงเป็น Windows 11 เท่านั้นที่จะสามารถโหลด eFootball ได้นะครับอันนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับผมเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับผมใครที่เป็นสาย PC นะครับผมก็มีร้องอ่ะผมก็ร้องเช่นกันนะWindows ผมเนี่ยยังใช้ Windows 10 อยู่เลยนะครับไม่อยากจะเปลี่ยนเป็น Windows 11 แล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพออัปเดตปุ๊บเนี่ยมันจะยังไงนะครับผมแต่ว่าถ้าตามข่าวเนี่ยตามหัวข้อประกาศนะครับผมเนื่องจากว่า Windows 10 นะครับจะหยุด support ช่วงเดือนตุลาคมเนาะแต่ว่า eFootball 2026 เราอะครับผมจะอัปเดตในเดือนหน้าแล้วกลางเดือนหน้าแล้วนะครับผมก็คือ eFootball อัปเดตก่อนที่จะ Windows จะหยุด support Windows 10 นะครับก็เข้าใจว่าถ้าตามความน่าจะเป็นนะครับผมมันก็คือเรายังสามารถเล่นได้จนกระทั่งช่วงเดือนตุลาคมนะก่อนที่ Microsoft จะหยุด support นั่นแหละครับขั้นต่ำนะครับ Windows 11 64 บิตนะครับ Core i5 2300 นะครับถ้าเป็นค่ายแดงก็ AMD FX 4350 Gen i5 ก็ถือว่าไอตัว CPU อะครับผมว่า i5 ยังสามารถเล่นได้อยู่แต่ไอแค่ OS นะครับ Windows อะเราจะต้อง Windows 11 ขึ้นไปนะครับการ์ดจอก็ประมาณนี้นะขั้นต่ำนะครับทั้งค่ายเขียวค่ายแดงนะครับแต่ใช้พื้นที่เยอะนะ เกมนี้ใช้พื้นที่เยอะมากนะครับผม อันนี้คือขั้นต่ำนะ นี่คือขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือด้านขวานี่คือเป็นสเปคที่แนะนำนะครับ เล่นลื่นไหลนะครับผม ด้านซ้ายมือคือสเปคขั้นต่ำนะคุณอาจจะต้องไปปรับกราฟิกให้ต่ำๆหนึ่งก็พอเล่นได้อยู่นะครับ แต่ที่สำคัญคือ OS Windows นะครับ อ่ะ อันนี้คือ Steam และ PC นะครับ Steam กับ PC อันเดียวกันนะ Steam คือโหลดผ่านแอป Steam นะครับผม Windows คือโหลดผ่าน OS Windows โดยตรงนะครับ มันมี 2 แบบ แต่เราเรียกสั้นๆว่าเป็น PC ทั้งหมดนะครับ ต่อไปเราจะดู mobile นะครับ mobile ก็จะแยก iOS และ Android นะครับผม Android เนี่ยมีประกาศไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตเวอร์ชันที่รองรับนะครับส่วน iOS เนี่ยวันนี้เพิ่งมีประกาศวันนี้นะครับผมเนาะเผื่อใครไม่ได้ติดตามข่าวนะครับผมก็รวบรวมมาให้เลยในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับเอา Android ก่อนแล้วกันที่ประกาศไปเดือนที่แล้วนะครับของทาง Android เนี่ยประกาศไปช่วงต้นเดือนที่แล้วนะครับผมก็คือวันที่ 2 เดือน 6 นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ประกาศเกี่ยวกับขั้นต่ำนะเพียงแต่มันจะมีการอัปเดต Android 16 นะครับช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละก็คือเดือนที่แล้วสำหรับใครที่ใช้ Android เวอร์ชัน16 เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลนะครับผมที่ ratio หรือว่าอัตราส่วนเนี่ยมันไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะมีความผิดพลาดนะครับในกรณีที่บางคนอาจจะเล่นเป็น multi-app นะครับผมเปิดแบบเปิดแอป 2 แอป 3 แอปพร้อมกันอะไรเงี้ยนะสำหรับAndroid บางรุ่นสามารถทำได้นะครับผมแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นมีคนบ่นเรื่องของการแสดงผลผิดพลาดของ Android เหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีคนอัปเดตเป็น Android 16 นะครับก็ยังสามารถเล่น Android เก่าๆได้อยู่นะครับทีนี้อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่น Android ขั้นต่ำนะอย่าเพิ่งตกใจนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า eFootball บังคับให้อัปเดต Android 16 ทุกคนบ้าไปแล้วไม่ใช่นะครับผม16 นี่คือใหม่ล่าสุดเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยมันอาจจะแสดงผลไม่ได้ 100% นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับผมแต่ถ้าเป็นสเปคขั้นต่ำของ Android ปัจจุบันนะครับก็คือ Android เวอร์ชัน7 หรือสูงกว่านะครับสบายใจได้นะครับบางคนยังไม่อัพเลยนะฮะยังใช้ 7 8 อยู่เลยนะครับ 9 อยู่เลย ยังสามารถใช้ได้นะครับเมม2จิกขึ้นไปนะครับแรม2จิกขึ้นไปนะฮะ CPU 64 บิตนะครับ 1.5 ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับณวันที่เราทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมว่าจะมีการขยับเวอร์ชั่นขั้นต่ำหรือเปล่านะครับใครที่ใช้เวอร์ชั่น7นะครับอย่าเพิ่งสบายใจไปว่า eFootball 2026 ยังสามารถใช้ได้แบบลื่นไหลนะครับผมก็ดีไม่ดีก่อนวันที่ 14 สิงหาก่อนอัปเดตอาจจะมีประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Android ก็เป็นไปได้นะครับผม <laughs> เผื่อใจไว้ก่อนนะถ้าเป็นไปได้อัพได้ก็อัพครับผมแต่เราก็เข้าใจว่าบางทีถ้าอัพไปเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องมัน lag มันค้างได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถเลือกอัพได้ไหมสมมุติว่าคุณ 7 คุณจะอัพไป 8 ได้ไหมแบบไม่ข้ามไปล่าสุดอ่ะอันนี้คือล่าสุดนะครับประกาศล่าสุดเดี๋ยวติดตามอีกทีนึงว่าก่อนอัปเดต 2026 เนี่ยมีประกาศเกี่ยวกับ Android เพิ่มเติมหรือไม่แต่อันนี้คือใน ล่าสุดนะครับในเว็บไซต์ล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน7 ขึ้นไปนะครับยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับและล่าสุดวันนี้นะฮะสดสดร้อนๆนะครับผมมีประกาศของ iOS มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือประกาศนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลง System Requirement ของระบบ iOS นะครับหรือว่า iPhone iPad ดังนี้ครับอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับผมว่าแผนอัปเดตของ eFootball ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะอันนี้เขาบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมนะครับผม October 2025 ตอนแรกอะถ้าเราอ่านจากประกาศนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าeFootball 2026 นะครับผมจะอัปเดตในช่วงเดือนตุลาคมนะครับแต่ก็อย่างที่เราพูดกันเสมอนะครับว่าตอนนี้ eFootball เนี่ยตัดปีออกไปแล้วนะครับผมแต่เราก็ยังติดปากกันอยู่นะครับว่า eFootball 2026 2026 นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันคือเวอร์ชันนะครับอย่างเวอร์ชันที่จะอัปเดตกลางเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน5.0 นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่บอกว่าจะอัปเดตในช่วงเดือนตุลาคม 2025 เนี่ยเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอะไรเวอร์ชัน5.5 หรือว่าเวอร์ชัน6.0 อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะเพราะตรงนี้ไม่ได้มีบอกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวอร์ชัน5.0 ไม่ได้หมายความว่าเป็น eFootball 2026 เสมอไปนะ <laughs> มันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นไปเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาเอาปีออกไปนะครับผมแต่ว่าเรายังติดปากกันอยู่เนาะก็จากประกาศนี้นะครับผมเขาบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย 2025 นะครับปีนี้นะก็จะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งอะนะไม่ได้บอกว่าอัปเดตเรื่องอะไรบ้างนะณวันนี้นะครับผมแต่จะส่งผลกับ OS นะครับหรือว่า Operation System ที่มีรุ่นเก่านะครับผมกว่า iOS 15 ใครที่ใช้ iPhone ที่ยังไม่ได้อัปเดต iOS 15 นะครับฟังดีๆนะฮะให้สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ Setting ในมือถือของเรานะ iPhone ของเรานะครับผม General นะครับ About iOS version นะครับเราก็จะเห็นเวอร์ชันว่าเป็นเวอร์ชันอะไรปัจจุบันนะครับผมถ้าต่ำกว่า 15 หมายความว่า 15 ยังสามารถใช้ได้อยู่นะต่ำกว่า 15 นะครับผมนั่นคือ 14.x.x ลงไปนะครับผมยังสามารถเล่น eFootball ได้ไหมได้แต่ <laughs> เขียนได้ตลกมากทุกคนเลย iOS เวอร์ชัน 14.x.x.x นะครับผมที่น้อยกว่าที่ต่ำกว่าเนี่ยสามารถเล่น eFootball ได้โดยการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน15 หรือสูงกว่าก็หมายความว่ามันเล่นไม่ได้นั่นแหละนะเวอร์ชัน14 ลงไปนะครับผมไม่สามารถเล่น eFootball ได้นะครับผมในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมจะดอกจันไว้เสมอว่าเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับในกรณีที่เกิดความผิดพลาดในการอัปเดตของคุณนะครับผมสมมติว่าคุณดึงดันที่จะอัปเดตเวอร์ชันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับบางทีบางเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องเก่าเนาะใช้ iOS ใหม่ๆแล้วมัน lag เล่นแล้วมันค้างแอปนู้นแอปนี้มันค้างอะไรเงี้ยนะบางคนก็ไม่ได้อัพตามไงแต่ก็ดอกจันไว้ว่าถ้าเกิดคุณไปอัพเพื่อจะเล่น eFootball แล้วจะมาโทษ eFootball ไม่ได้นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากเล่นก็ต้องอัพ iOS 15 อย่างน้อยนะครับ และแน่นอนครับผมก็ได้มีการเปลี่ยนข้อความในเว็บไซต์ eFootball นะครับผมเพื่ออัปเดตให้รองรับไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมของเดิมเนี่ยครับผมใครที่ใช้ iOS เนี่ยยังสามารถเล่นได้อยู่สำหรับ iOS 13 นะครับก็ก้าวกระโดดเลยนะข้าม 14 ไปเลยนะครับนะปัจจุบันนี้นะครับยังสามารถเล่นได้อยู่สำหรับใครที่ใช้ iOS 13 ขั้นต่ำนะ 13 14 ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากตุลาคมนะครับผมก็ต้องอัปเดตเป็น 15 ขั้นต่ำนะครับถ้ารุ่นของ iPhone ที่เล่นอยู่ iPhone iPad นะครับผมขั้นต่ำนะครับผมก่อนหน้านี้นะ iPhone 6s นะครับผมหรือต่ำหรือสูงกว่ายังสามารถเล่นได้อยู่นะครับผม iPad Pro 9 นิ้ว 9.5 นิ้วนะครับผมหรือสูงกว่า iPad Air 2 นะครับผมหรือสูงกว่า iPad mini 4 หรือสูงกว่านะครับผม iPad Touch Gen 7 นะครับผมหรือสูงกว่ายังสามารถเล่นได้อยู่ แต่หลังจากตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมถ้าเป็น iOS อะต้องอัปเดต 15 แต่ถ้าเป็นรุ่นของมือถือหรือ iPad นะครับผมถ้าเทียบดูจากตรงนี้เนี่ย iPhone 6s ยังสามารถเล่นได้อยู่นะใครที่ใช้ 6s อยู่เนี่ยก็สบายใจได้นะครับยังมีอยู่ไหมยังมีคนใช้อยู่ไหมผมยังมีเครื่อง 4S อยู่เลยนะ iPhone 4S อะ <laughs> รุ่นดึกดำบรรพ์ยังมีอยู่นะ แต่อันนี้ 6s ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ6 Plus 6 Plus ถ้า 6 Plus ธรรมดาไม่น่าจะได้แล้วนะฮะ6 Plus ไอ้เครื่องใหญ่ผมก็มีนะ 6 Plus เมื่อก่อนก็เป็นสาวก iOS เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องอัปเดต iOS ไม่รู้ว่าไอ้ 6s เนี่ยอัปเดตเป็น iOS 15 แล้วมันจะค้างมันจะอะไรหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็นรุ่นของเครื่อง gen ของเครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าต้องอัปเดต iOS เป็น 15 เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือประกาศล่าสุดของทาง iOS นะครับผมซึ่งก็มีผลไหมมีผลแน่นอนฮะสำหรับใครที่ยังใช้รุ่นเก่าอยู่นะครับรวมถึงใครที่เป็นสาย PC Steam ด้วยนะครับผมแต่ Console ก็สบายใจไปเล่นต่อไปสิ่งที่ต้องติดตามต่อนะครับก็คือสาวก Android ครับ Android เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้มีประกาศเกี่ยวกับขั้นต่ำเพิ่มเติมนะครับดีไม่ดีว่าเอ๊ะผมลงคลิปไปเนี่ยจะมีประกาศเพิ่มเติมหรือเปล่าเกี่ยวกับ Android นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคครับประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ